ให้ดูแบบเจ๊แต๋วเลย
เจ๊แต๋วเลยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คือวันนี้เป็นวันถ่ายเป็นน่าจะเป็นคิวสุดท้ายถ้าไม่สุดท้ายก็มีต่อไปเรื่อยๆแล้วแต่มังแล้วแต่พวกอาโน ว่ามันจะปฏิบัติยังไงว่ามันจะถ่ายให้จบยังไงแต่ก็ใกล้แล้วล่ะพอถึงเวลาก็พูดแบบธรรมดาดีกว่า
อ่า
คือวันนี้เป็นวันเป็นวันเป็นวันน่าจะสุดท้ายแต่ถ้าไม่สุดท้ายคือไอไอเดียเขาจะแล่นไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆเราก็จะตามน้ำไปแล้วแต่เขาเลยแต่เราให้เขาทั้งหมดก็สี่
อืม
เขาจ่ายตังค์มายังยังยังไม่ครบยังไม่ครบ เขาเขาบอกว่าทั้งหมดมันสิบสามคิวให้เหลือๆแต่ตอนนี้มันสิบคิวกว่าแล้วประมาณสิบ สิบคิวแล้วน่าจะเหลือประมาณสักสามคิวแต่ถ้าวันนี้ ได้น่าจะเหลืออีกคิวนึงอ่ะเหลืออีกสองคิวมันบอกว่ามันบอกว่าถ่ายได้ได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ก็จะปิดกล้องแล้ว
เออสำหรับหอแต๋วแตกมันคือตำนานเนาะมันแบบว่าต้องต้องมีเจ๊แต๋วเนาะ
ใช่
เออ
ถ้าไม่มีเจ๊แต๋วก็เป็นหออีแพนเค้กแตก
เออจะจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะเออ
เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง
ก็ก็ตอนนี้โรงหนังโรงหนังเปิดแล้วแต่ว่ามันได้ได้ดูแค่แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นพจมานสว่างคาตา พอโรงหนังเปิดปั๊บพอปิดโควิดปั๊บพอโรงหนังเปิดแล้วเขาให้นั่งหนึ่งแล้วก็สองสามสี่เว้นแล้วก็ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดแล้วคนดูก็เลยเต็มทุกโรงแต่เต็มแบบหลงหลง หนังก็เลยเจ๊ง เพราะฉะนั้นแล้วหอแต๋วแตกเนี่ยก็เลยบอกคุยกันบอกว่าถ้าทางโรงเขาบอกว่าช่วยหน่อยนะถ้าเกิดไม่ฉายก็จะไม่มีหนังฉายครั้งที่แล้วน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
คราวนี้
ก็ทำให้เราเจ๊งไปแล้วแต่ครั้งนี้
เออ
ก็คุยกับพจน์อานนท์แล้วบอกว่าถ้าเขาบอกว่าให้ฉายให้ฉายเลยก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นเพราะเราจะไม่เจ๊งซ้ำสอง
เออ อ่า
จ้ะ
แต่ขำแน่ๆฮาแน่ๆสนุกแน่ๆ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราก็ต้องรอรอดูว่าโรงมันมันได้คนเยอะๆหน่อยแล้วค่อยค่อยฉายก็น่าจะมัน
ค่ะ
ถ้าเขาจะปล่อยก็น่าจะประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวา
อืม
พฤศจิกาธันวาเนี่ยน่าจะสวยๆเพราะว่าวัคซีนวัคซีนครอบคลุมหมดแล้วเขาอาจจะเปิดอะไรได้เพิ่มเพราะทุกวันนี้เขาเปิดเพิ่มทีละเดือนเดือนหนึ่งเขาก็เปิดเพิ่มให้ให้ให้ทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาก็จะเปิดเพิ่มอีกก็น่าจะ
อืม
ตอนนี้โรงหนัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนพฤศจิกาน่าจะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ธันวามกราก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ดูกันเต็มๆ
แหกโควิดภาคนี้เป็นยังไงคะจะแหกกระจุยกระจายขนาดไหน
<laughs> คือ อะไรที่มันอยู่ในกระแสอะไรที่มันอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในเรื่องนี้หมด
อืม
อยู่อยู่ในหอแต๋วแตกแหกโควิดหมดเลยเหตุการณ์ที่บ้านเมืองที่อะไรที่มันอะไรเงี้ย
เออ
แม้แต่กระทั่งแฝะ
อืม
แฝะ แฝะก็ยังมีอยู่แฝะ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 รัฐบาลอ่ะ
แขวะแขวะ
ก็มีก็มีแหวะแหวะ
แขวะ ไม่ใช่แขวะ
ก็มี
อ๋อ
มีแม้กระทั่งถุงดำมาอีดอก
ไม่ไม่ต้องแบบมีความเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอะไรอย่างงี้
อันนี้มันเสี่ยงอยู่แล้วแหละแต่ว่าได้ยกให้พจน์อานนท์ไป
อ่า
อ๋อ
เราเป็นนักแสดงนักแสดงมีหน้าที่เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามที่เขาที่เขาบอกแล้วเราก็เสนอไดล็อกที่มันสนุกสนานตลกเฮฮา
อ่า
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
จ้ะ
เรื่องนี้เรื่องนี้รับรองว่า
โดนฟ้อง
โดนฟ้องแน่
ถ้าโดนถ้าโดนเซ็นเซอร์มาเตรียมคำพูดแล้วเนาะโยนให้
แต่ไม่โดนแบนนะ
กูไม่ได้เตรียมเพราะว่ากู
พอ
ถ้าเกิดสมมุติว่าโดนโดนโดนอะไรมาหรือโดนโดนโดนฟ้องโดนอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งหมดพูดไว้ตรงนี้เลยไม่เกี่ยวกับเจ๊แต๋วเกี่ยวกับพจน์อานนท์คนเดียวเท่านั้น
จ้าเออ
เออ
แต่ว่าก็คือจะทันสมัยแบบมุกทันแบบเหตุการณ์เลย
มุกทางเหตุการณ์เลยมุกทางเหตุการณ์เหตุการณ์อะไรบ้านเมืองที่มันมีอะไรอะทุกอย่างอะที่มัน ไม่ตอนนี้ยังไม่มีอยู่อย่างเดียวคือน้ำท่วม
อ่
เออ
ใกล้แล้วนี่ไง
า
ทันทันไหม
เอ่อ มาถ้าเกิด
ต้องลงพื้นที่แล้ว
เพิ่มทันไหม
ทันที่เดี๋ยววันนี้จะเล่นเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อวันนี้ค่ะ
น้ำท่วมด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำไม่ท่วมสมมติน้ำไม่ท่วม
ตัดออก
เออ
ก็ตัดออกไปไม่ไม่
อ่า
ไม่มีไม่ไม่ไม่เอาไว้
จ้ะอ่ะพูด
อ่า
แต่รับรองว่าภาคนี้สนุก
ทางนี้สนุกทางนี้สนุก
เออจ้ะ
จะเห็น
ก็ก็ไม่ได้ยินเหรอเจ๊แต่ว่าลุงลงอ่ะก็บอกสนุกทุกภาคอ่ะ แต่หอแต๋วแตกมันก็จะสไตล์หอแต๋วแตกบางคนบอกว่าหนังอะไรวะมีแต่ด่ากันอะไรกันก็กระเทย
เออ
กระเทยมันมันไม่พูดกันธรรมดาหรอกกระเทยมันไม่คุยกันเธอจ้ะฉันจะไปนู่นนะนะเดี๋ยวเธอไปเหรอเออเดี๋ยวฉันไปเที่ยวด้วยนะเออเดี๋ยวฉันไปกินอาหารที่ครัวลุงลงนะไม่พูดหรอกดอกมึงจะไปไหนอ๋อกูจะไปครัวลุงลงเหี้ยจะไปทำเหี้ยอะไร มันก็ต้องอย่างนี้กระเทยอ่ะ
เออ
มันมันไม่ปกติมันไม่คุยปกติปกติมันเป็นเป็นหนังกระเทยไม่ได้
จ้ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาด่ากันก็อย่าว่ากันแล้วกัน
อ่า
อ่าพูดถึงครัวลุงลงบ้างค่ะเปิด
อ่ะ
เป็นไงคะ
แล้วกำลัง
เปิดแล้วหลังจากโควิด
ดีไหมคะพี่
วันนี้เป็นวันอาทิตย์
เออ แล้วยัง
ไอ โทรศัพท์กล้องวงจรปิดรถเต็มแล้วค่ะ ลานจอดรถรถเต็มแล้วค่ะ
เขามา
คน
แต่
จอด
มาคนมาร้านเต็มเลย
จอดจอดหนีน้ำท่วม
อะไรนะ คือว่าเขาเขาไปหาที่จอดเพราะว่าบ้านเขาน้ำท่วมน้ำจะมาแล้วเขาเลยเห็นว่ามีละคนลงมีลานจอดรถ
อ๋อ
ถ้าเป็นกระเทยนะอียา
อ่ะ
อ่าอ่า
ตอนนี้เปิด
ไม่ไม่ต้องโฆษณาร้านเพราะร้านคนเยอะ
ต่อเปิดมาเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ลง
เพิ่งเปิดวันที่สี่ที่ที่ผ่านมาก็ก็เอ่อเจ็ดสิบโต๊ะทั้งหมดมีเจ็ดสิบก็เหลือเหลือครึ่งเดียวสามสิบกว่าโต๊ะแค่นั้นเองก็ก็เต็มแล้วอะ
จริงๆช่วงช่วงโควิดนี้มันเสียหายขาดทุนไปเยอะไหมคะที่ปิดช่วงโควิด
โอ้โหมันตังหมดแล้วอะ มันขาดทุนทุกที่เลยลุงคนลุงลงก็ขาดทุนขาดทุนหมดแหละฟักตังข้าวหุงวันละขนาดเนี้ยหม้อขนาดเนี้ยประมาณยี่สิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนกินสามมื้อแล้วระยะเวลามันเกือบสี่เดือนน่ะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องเลี้ยงที่เราจะต้องอะไรกับข้าวอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงเอาเฉพาะข้าวอย่างเดียวเนี่ยหม้อขนาดเนี้ย วันหนึ่งทุกวันทุกวันสี่เดือนคูณเข้าไปสิ
อืม
อืม
ค่ะทีนี้แบบ
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องเศร้า
เออโควิดไปเพิ่งเปิดมาน้ำน้ำจ่อๆอีก
เอออายก
น้ำจะจ่ออีกแล้ว
แล้วพี่ลงกังวล
นะ
เตรียมรับมือไหม
ไหมฮะ
แต่จังหวัดราชบุรีมันไม่มันไม่เคยมันไม่ท่วม
เออ
ครั้งที่แล้วที่มันท่วมคนลุงลงเพราะน้ำเหนือมันมาน้ำเหนือก็คือเหนือคลองชลประทานมามันมาแล้วมันมาเกินกำหนดอยู่มาสิบเจ็ดปีที่บอกว่าอยู่มาสิบเจ็ดปีแล้วไม่เคยท่วมขนาดนี้ปีนี้มันก็คงไม่มาแบบนั้นแล้วล่ะมันเหมือนกับน้ำปีห้าสี่อ่ะมันก็ไม่มาแบบนั้นแล้วแหละแต่ถ้ามันมาเรากั้นไอ้ไอ้ที่มันเข้ามาบุเข้ามาเนี่ยเรากั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่ท่วม
อ่า อืมแต่ก็เตรียมรับมือ
อืม
มั่นใจ
ไว้เหมือนกันนิดหน่อย
เตรียมรับเตรียมรับมือก็คือทำการกั้นน้ำไว้เรียบร้อยนะน้ำที่มันจะล้นเข้ามาในครัวลุงลงอ่ะแล้วครัวลุงลงมันมีอยู่จุดหนึ่งเป็นบ่อบ่อซึ่งอดีตมันเป็นบ่อปลาแต่ปัจจุบันเราเราเลี้ยงไก่ไว้ไม่โฆษณาร้านไม่เอาโฆษณาร้านไม่เอา
เอออะอย่างตอนนี้มาตรการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ที่ร้าน
คนต้องแบบว่าครึ่งล้านหรือเปล่า
เข้าไปในร้านมันก็ต้องก็ต้องเหมือนกับปกติทั่วไปก็คือเนี่ยก็ตรวจวัดไข้วัดอะไรเงี้ยแล้วก็แต่มาตรการเขาไม่ถึงขนาดจะต้องมายื่นว่าจะฉีดวัคซีนสองเข็มนะอะไรก็ไม่ได้ยื่นถึงเขาไม่ได้บอกรายละเอียดถึงขนาดนั้นก็ป้องกันแล้วก็เว้นระยะห่างคือเดินเข้าร้านก็ต้องใส่แมสกันทุกคนแล้วเวลานั่งกินก็ต้องถอดแมสเพราะว่าเคยให้เขากินแล้วไม่ ใส่แมสแล้วเขากินไม่ได้ไง
เขากินยังไงพี่ลองใส่แมส
เคยก็มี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 ตอนแรกบอกว่ากินก็ต้องใส่แมสด้วยนะแล้วก็ก็ยัดเข้าปากไม่ได้ไงมีบุคคลยัดยัดเข้าไปแล้วไอ้แมสก็ทะลุเข้าปากไปเงี้ย
ลงหนัง
ก็เลยต้องให้เขาถอด
ความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ให้แบบว่าเออลูกค้าได้นั่งเข้าร้านแบบเรียบร้อยแล้ว
คือดีใจอะกูไม่ต้องเสียข้าวหม้อขนาดนี้ทุกวันนะ
เออ
มันไม่ต้องจ่ายไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเพราะว่าถ้าร้านเปิดเมื่อไหร่ทุกคนก็มีรายได้เอ่อทุกคนก็มากินอาหารในร้านเราก็ทำอาหารทุกวันอะทำเลี้ยงคนงานเลี้ยงญาติพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ย
กี่คนคะลูกน้องที่ดูแล
ญาติอะเฉพาะญาติที่อยู่ในนั้นน่ะยี่สิบกว่าคนแล้วก็ลูกน้องอีกแต่ว่าพาร์ทไทม์เราไม่ได้เอามาเลยนะ
อืม
เราเราเด็กๆพาร์ทไทม์ก็เข้าใจเพราะว่าเราลดจำนวนรายจ่ายเพราะว่าลูกค้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับตอนที่ปกติ จากร้อยก็เหลือห้าสิบเพราะอย่างโต๊ะนี่ก็เหลือสามสิบกว่าโต๊ะเองไง
อืม
อืม
อ่ะที่บ้าน
ถือว่ายังไหวอยู่เนาะตอนนี้
ฮะ
ยังไหวอยู่นะคะ
ยังไหวยังไหวยัง
ที่บ้านสายสี่บ้างพี่ลง
บ้านสายสี่เห็นตอนแรกตกใจนึกว่าน้ำมา
นักข่าวโทรมากันเยอะเลยอ่ะ เราก็มันก็เหมือนกับคนชาวบ้านทั่วไปที่เขาโพสต์กันเล่นๆเนี่ยโพสต์กันเล่นพอน้ำคือวันนั้นช่วงเช้ามันตกพอพอช่วงหลังเที่ยงสองชั่วโมงเต็มๆที่มันตกแบบสู้สู้สู้สองชั่วโมงเต็มๆเลยหลังคาไอ้ไอ้ที่เอ่อรางน้ำบู๊ลงมาเลยแล้วหน้าบ้านน้ำเออเข้ามาแล้วก็ถ่ายเล่นๆอย่างเงี้ยพอถ่ายเล่นๆเราก็ลงบอกว่าเออไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยคือไม่อยากไม่อยากให้เป็นนั่นแล้วคนก็คิดว่าบ้านลุงลงน้ำท่วมสายสี่มาแล้ว มาคือน้ำฝนมันไม่ใช่มาน้ำเหนือต้องแยกก่อนว่าน้ำเหนือกับน้ำฝนมันคนละอย่างกันน้ำเหนือหมายถึงว่าถ้ามันมาปั๊บเนี่ยเราจะรู้ก่อนเลยสิบห้าวันยี่สิบวันเหมือนเหมือนปีห้าสี่อ่ะเราจะรู้เลยเราจะเตรียมเราจะก่อทรายก่อทรายเราจะกั้นผนังทำอะไรลุกอพยพคนขนของขึ้นบนเนี่ยเราจะรู้ก่อนเลยแต่น้ำฝนเนี่ยเราไม่รู้เลย
อืม
มันมาแป๊บเดียวเลยหน้าบ้านเต็มหมดเลยอ่ะคือถนนหน้าบ้านรถวิ่งไม่ได้อ่ะ
อืม
ในหมู่บ้านนะวิ่งไม่ได้เลยอ่ะคือเกือบเลยครึ่งเข่ามาอีกอ่ะ
อืม
ก็ก็นี่ตอนนี้ไม่แห้งกริบเลยไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้
แต่แต่เขาบอกว่าช่วงแบบเดี๋ยวมันจะมาท่วมอีกตอนนี้รับมือยังไงไหมคะบ้านสายสี่
โอ้ยสบายมากเลยเพราะว่าเราเคยท่วมบ้านสายสี่ถึงขนาดนี้แล้วเพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วในหมู่บ้านของลุงลงเนี่ยมีบ้านลุงลงหลังเดียวเท่านั้นที่เอาอยู่เอาอยู่หมายถึงเราก้านหมดเรียบร้อยแล้วก็เอาพญานาคตัวใหญ่เพราะเรามีอยู่ที่ที่ครัว อะไรนะครัวแล้วอะไรฮะ เอาอยู่ไงคือเอาอยู่อ่ะคือ ไม่ใช่กูเนี่ยเอาอยู่ ไม่ได้แฝะใครคือเรามีท่อประหยัดเราก็ดูดเลี้ยงดูดเลี้ยงออกหนึ่งเดือนเต็มๆที่ที่ทุกบ้านในในพุทธมณฑลสายสี่อ่ะในหมู่บ้านปฐมพรนะออกไปหมดไม่มีเหลือบ้านใครมีเหลือบ้านลุงลงอะตอนกลางค่ำกลางคืนยังป๊อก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 เครื่องสูบน้ำอยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วปีนี้เรามีเคยเห็นเรามีเรามีเออเราประสบการณ์แล้วเราก็สามารถที่จะรู้แล้วเราจะทำตรงนี้เราจะกั้นตรงนี้แล้วอย่างนี้แล้วแล้วแล้วเรามีบ้านอยู่ที่ครัวลุงลงด้วยเราก็ย้ายทุกอย่างไปที่ครัวลุงลงหมดเลยแล้วเราก็จะให้คนเฝ้าอยู่
ประสบการณ์
สามสี่ คนแล้วก็ดูดน้ำไปเรื่อยถ้ามันมาแบบครั้งที่แล้วแต่ว่าเราอ่านข่าวเราดูเหตุการณ์ดูอะไรไม่มีมาแบบครั้งที่แล้วแน่นอน
อืม อืม
ฟังตรงนี้ไว้พี่น้องกรุงเทพทั้งหลาย
อ่า
ไม่มีทางมา เอ่อน้ำมาแบบปีห้าสี่อย่างเด็ดขาด
แต่มาแรงกว่า
อ่า
อ่า แต่มันจะมาเร็วกว่าหน่อยนึง เก่งมากเลย นี่เอาไปเล่นหอแต๋วได้เลย จะรู้มุกแล้วรู้มุกแล้ว เออ
เออโอเคค่ะ
โอเคนะขอบคุณมากค่ะ ฝากหอแต๋วด้วยนะอย่าลืมนะไม่พฤศจิกาก็ธันวาไม่ธันวาก็มกราแต่อยากให้เป็นธันวาหรือมกรา
เตรียมทนายด้วยค่ะ
ฮะ
เตรียมทนายด้วย
เตรียมทนายไว้ด้วยเพราะจะโดนคนเดียวแล้วจะจะฟ้องอะ